พาไปเลยอีกหนึ่งเรื่องกับการเปิดศูนย์สร้างสุขชุมชนของอบจ.สงขลาค่ะซึ่งอบจ.สงขลานะคะได้มีการเปิดศูนย์สร้างสุขชุมชนแห่งที่
ค่ะ
19 ที่อำเภอนาม่อมนะคะเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพเชิงรุกในชุมชนช่วยเพิ่มโอกาสให้กับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะนายสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะในนามประธานกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสงขลาได้มีการเปิดศูนย์สร้างสุขชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลคลองรังอยู่ในอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตพื้นที่เข้าร่วมโดยมีนายวีระเกียรติสุวรรณฤกษ์นะคะปลัดอาวุโสอำเภอนาม่อมกล่าวต้อนรับนายบำรุงพรหมเจริญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองรังกล่าวรายงานตลอดจนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและก็ภาคีเครือข่ายเข้าร่วมณศูนย์สร้างสุขชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลคลองรังอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลาจากนั้นนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้มีการเยี่ยมชมภายในศูนย์สร้างสุขพร้อมกับร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดการบริหารสาธารณะร่วมกับภาคีเครือข่ายด้วยค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะก็ให้ความสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะผู้พิการผู้สูงอายุและก็ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงก็เลยได้จัดตั้งกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสงขลาเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพเชิงรุกในชุมชนเพิ่มโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้เข้าถึงบริการด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพแล้วก็จัดหาอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการอย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายการลดความเหลื่อมล้ำค่ะก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับศูนย์สร้างสุขชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลคลองรังค่ะโดยการสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสงขลาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ตั้งโยเถหมู่เดซองตำบลคลองรังรับผิดชอบพื้นที่6หมู่บ้านจำนวน 1,567 หลังคาเรือนมีประชากรทางเพเนี่ยจำนวน 4,363 คนในจำนวนนี้เนี่ยก็มีผู้ป่วยติดเตียงจำนวน40รายค่ะซึ่งก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะในการที่เปิดศูนย์สร้างสุขชุมชนแห่งที่19เพราะว่าจะได้เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตด้านสาธารณสุขปฐมภูมินั่นเองนะคะที่นาม่อมนะก็ต้องไปเล่กันได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม